ไปดูข่าวนี้ครับเวลาขับรถไปกดเงินเนี่ยจอดรถที่หน้าตู้ ATM เรียบร้อยลงจากรถก็ดับเครื่องแล้วก็ไปกดดังอันนี้ก็เหมือนเป็นปกตินะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าสิ่งที่ลืมไปก็คือลืมใส่เบรกมือแล้วตรงนั้นน่าจะเป็นทางลาดชันอ่อนๆนิดเดียวฮะแต่รถมันไหลครับระหว่างยืนกดเงินเอาบัตร ATM เสียบเข้าตู้แล้วแล้วก็กดจำนวนเงินเรียบร้อยเนี่ยครับปรากฏว่ามีคนทักว่ารถไหลก็ต้องวิ่งไปดูรถก่อนเลยครับเพราะว่ากดเงินเนี่ยหลักพันแต่รถเนี่ยถ้าเสียหายทีก็หลักหลายพันหลักหมื่นเลยทีเดียวดังนั้นไปเซฟรถไว้กลับมาอีกทีบัตรยังอยู่แต่เงินหายไปแล้วครับ เนี่ยครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ที่ ชลบุรีครับ ติดถนนศรีราชาหนองยายบู่นะครับจะเห็นว่ารถมันเคลื่อนตรงนั้นนะไม่ใช่คนถอยหลังนะครับแต่ว่ารถมันไหลไปเองครับเพราะว่าไม่ได้ใส่เบรกมือและนี่คือผู้เสียหายครับ เพราะว่ากำลังยืนกด ATM ที่ตู้ตรงนี้อยู่เลยแล้วก็มีคนยืนต่อคิวแล้วก็จะกดตู้ ATM ตรงนั้นมีหลายตู้ครับมีหลายธนาคารเลยนะครับ ที่กดเนี่ยคือธนาคารกรุงไทยด้านในสุดนะครับด้านมุมด้านในสุดเลยนะแล้วก็จะมีตู้ของธนาคารอื่นๆตามมาด้วย แต่แน่นอนครับพอเขาวิ่งไปเนี่ยคือไปเบรกรถนะครับ บัตร ATM ก็ยังค้างอยู่ที่ตู้และเงินสดกำลังรออยู่เนี่ยที่มันกำลังจะหมุนออกมา 1,500 บาทครับยังไม่ได้คว้าเงินยังไม่ได้เอาบัตรเลยนะครับไปคว้ารถเอาไว้ก่อนปรากฏว่ามีผู้ชายและผู้หญิงที่ยืนอยู่แถวๆนั้นคนที่น่าสงสัยมากที่สุดก็เป็นผู้ชายรายเนี่ยแหละครับที่ก็มีการกดเงินเช่นเดียวกันแต่ไม่รู้ที่หยิบเนี่ยเงินตัวเองหรือเงินใครแล้วจากนั้นก็เอาเงินใส่กระเป๋าสตางค์แล้วก็เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อตรงนั้น นะครับ เนี่ยแหละครับ ผู้เสียหายคือนางสาวชลดาจันฉายอายุ54 ปีเธอบอกว่าขับรถออกจากบ้านไปเพื่อไปซื้อของนะครับแล้วก็แวะกดเงินที่ตู้ ATM ตรงนี้แหละไม่ได้โดยที่ไม่ดับเครื่องยนต์แล้วก็ลืมดึงเบรกมือด้วยนะครับ จากนั้นก็ลงจากรถไปกดเงินด้วยความตกใจแล้วครับเห็นรถไหลเพราะว่ามีคนทักมาก็เลยวิ่งไปที่รถกลับมาอีกทีไม่มีเงินแล้วครับ
พอพี่มาจอดรถใช่ไหมพี่ก็มากดตังค์พี่ก็กดตัวเลขไปแล้ว1,500แล้วพอหันไปที่รถพี่ที่ไหลใช่ป่ะพี่ก็วิ่งไปที่รถบัตรเปิดอะไรพี่ยังไม่ได้เอาเลยพี่ก็วิ่งไปพี่กลับมาเงินหายไปแล้วเหลือแต่บัตรคาอยู่
เรากดตังค์ไปเท่าไหร่ครับ
1,500
นั่นแหละครับกดเงินไป 1,500 เงินหายไปด้วยจริงๆนะครับตำรวจเองเข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละครับก็มีทั้งผู้ชายคนนี้ที่ยืนต่อคิวกันอยู่ตรงนั้นแหละครับในการกดน่าจะเป็นการกดอีกตู้นึงด้วยซ้ำไปนะครับแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้ก็มีผู้ชายเสื้อดำคนนี้เหมือนกัน ที่ยืนต่อคิวกับตู้ ATM น่าจะเป็นธนาคารเดียวกันกับเธอเนี่ยแหละครับ แต่ว่า หลังจากนั้นเธอก็ออกมาผู้ชายคนนี้ก็ถอยหลังมาดูมือในกระเป๋ากางเกงยังไม่ได้ล้วงออกยังไม่ได้เอาเข้าแต่อย่างใดยืนงงๆอยู่หน้าตู้ฮะแล้วก็ผู้เสียหายก็วิ่งเข้ามาคุณชลดานะครับเอาล่ะนี่คือผู้สงสัยที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเดี๋ยวตำรวจตามตัวกันต่อครับ
ก็ ไปจอดรถอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะอันนี้สรุปว่าไม่ได้ดับเครื่องนะ
ค่ะ
ไม่ดับเครื่องด้วย
ถูกไหม นั่นหมายความว่าอาจจะอยู่เกียร์ว่างอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มันก็ไหลไปได้นะถ้าจอดแล้วก็เกียร์พีหรือว่าดับเครื่องให้สนิทเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเกียร์กระปุกเราต้องดึงเบรกมือหน่อยนะครับ
ก็เอาให้รอบคอบนะครับ